เรียนท่านคณะกรรมการ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉัน นางสาวจินตวรรณรักษานาค
ดิฉันนางสาวพันอแจ้งใจ
ดิฉันนางสาวพิชมนชัยฤทธิ์
ดิฉันนางสาวดาราศรีสม
ดิฉันนางสาวภวินีแผ่นผา
พวกเราจากโรงเรียนดัดดรุณีสำนักงานเขตพื้นที่มัธยมศึกษาเขต 6 ภาคตะวันออก วันนี้พวกเราจะนำเสนอในโครงการ เยาวชนคนรุ่นใหม่ใส่ใจและยืนเคียงข้างสิทธิมนุษยชน Youth Standing Up for Human Rights
วิธีการดำเนินการของเรานะคะ 1. เราได้มีการจัดประชุมกรรมการเพื่อเสนอกิจกรรม โครงการ และเราได้กำหนดแผนงานขั้นตอนการดำเนินงานค่ะ จากนั้นเราได้มอบหมายแบ่งหน้าที่ให้ทุกคนในการดำเนินงานค่ะ และได้ร่วมกันทำงานและกำกับเพื่อติดตามนำแผนงานมาปฏิบัติค่ะ จากนั้นเราได้ประเมินผลกิจกรรม และในขั้นตอนสุดท้ายเราได้รายงานผลโครงการเยาวชนคนรุ่นใหม่ใส่ใจและยืนเคียงข้างสิทธิมนุษยชนค่ะ
ค่ะ โดยนะคะ ค่ะ โดยเรานะคะจะใช้หลักสลัมโมเดลเป็นการขับเคลื่อนภารกิจด้านส่งเสริมสิทธิมนุษยชนค่ะ โดย S ของเรานะคะ Structure หรือการจัดการโครงสร้างแบบการมีส่วนร่วมนั่นเองค่ะ โดยเรานะคะจะมีเปิดให้นักเรียนเนี่ยเข้ามามีบทบาทในการดำเนินด้านสิทธิมนุษยชนค่ะ A นะคะ Activity เราจะใช้กิจกรรมค่ะ เพื่อผลักดันนักเรียนนะคะให้ เข้ามามีส่วนร่วมในกิจกรรมของเรา ให้นักเรียนภายในสถานศึกษาเนี่ยได้ตระหนักถึงสิทธิมนุษยชนมากยิ่งขึ้นค่ะ L นะคะ Leadership ภาวะการเป็นผู้นำ เราจะใช้กระบวนภาวะการมีผู้นำกระตุ้นสิทธิมนุษยชนค่ะ ในการกระทำสิ่งต่างๆนะคะ เพื่อประโยชน์ส่วนรวมเป็นหลักค่ะ เช่น การเป็นพิธีกร หรือการจัดตั้งกิจกรรมขึ้นค่ะ A นะคะ Action Plan แผนกลยุทธ์นะคะ ทางพวกเราจะมีการจัดทำแผนกลยุทธ์ โดยคิดแล้วก็วิเคราะห์อย่างละเอียดค่ะ O Opportunity นะคะ การแสวงหาโอกาสอยู่เสมอ เป็นการแสวงหาโอกาสที่อยู่ภายใต้สิทธิมนุษยชนค่ะ โดยทางเรานะคะจะเผยแพร่ข่าวสารด้านสิทธิมนุษยชนลงบนทางอินเทอร์เน็ตนะคะ แล้วก็เปิดโอกาสให้นักเรียนภายในโรงเรียนและบุคคลภายนอกเนี่ยสามารถเข้ามาศึกษาได้นั่นเองค่ะ
ความรู้ประสบการณ์ที่ได้รับจากการจัดกิจกรรมนะคะ กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่มีผลประโยชน์ต่อตนเองและสังคม และเป็นการส่งเสริมให้เป็นคนดีของสังคม ซึ่งแสดงออกถึงคุณลักษณะอันพึงประสงค์ค่ะ ให้เห็นถึงคุณค่าในการช่วยเหลือผู้อื่น และได้รับประสบการณ์ต่างๆที่มี ได้รับคุณค่าดังนี้ 1. เกิดความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างโรงเรียนกับชุมชน ครูกับนักเรียน นักเรียนกับนักเรียน ครูกับผู้ปกครองค่ะ และได้เรียนรู้สิ่งต่างๆ ที่ได้รับจากการศึกษาและปฏิบัติจริง การทำงานอย่างจริงจัง การทำงานที่ ไม่คำนึงถึงผลลัพธ์ที่จะได้รับ แต่ทำงานอย่างเต็มที่ 3. การทำประโยชน์ต่อส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ของตนเอง และเหนือสิ่งอื่นใดนี้ คือการใช้ชีวิตอย่างการพึ่งพาตนเอง และยึดหลักความพอเพียงตามพระราชดำริ ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 และรัชกาลที่ 10 ค่ะ
การประชาสัมพันธ์ของเรานะคะ เป็นการประชาสัมพันธ์ให้ความรู้ในเรื่องสิทธิมนุษยชน โดยผ่านสื่อออนไลน์ และบอร์ดประชาสัมพันธ์ค่ะ ให้แก่นักเรียนโรงเรียนดัดดรุณี และบุคคลภายนอก เพื่อให้ทุกคนได้ตระหนักและเห็นถึงความสำคัญของสิทธิมนุษยชน ที่อยู่รอบตัวเราค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ร่วมต้านภัยในสถานการณ์การแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโคโรนา ทางคณะกรรมการสภานักเรียน โรงเรียนดัดดรุณี ได้มีส่วนช่วยกับทางสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ในการต้านภัยในสถานการณ์การแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโคโรนาค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะ การมอบหน้ากากอนามัยและเจลล้างมือเพื่อป้องกันสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาค่ะ ประธานที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม และหมู่บ้านประชาสุขได้มอบหน้ากากอนามัย หน้ากากผ้า และเจลล้างมือให้แก่โรงเรียนดัดดรุณี ซึ่งสอดคล้องกับสิทธิขั้นพื้นฐานสิทธิการคุ้มครองค่ะ ต่อไปนะคะ ทางคณะกรรมการสภานักเรียนโรงเรียนดัดดรุณีได้ปฏิบัติหน้าที่การคัดกรองนักเรียนในบริเวณประตูทางเข้าตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา โดยมีการล้างมือ การตรวจวัดอุณหภูมิก่อนเข้าโรงเรียนค่ะ อีกทั้งยังมีการสวมใส่หน้ากากอนามัย การเว้นระยะห่างทางสังคม ตามมาตรการการป้องกันค่ะ
ดิฉันนางสาวจินตวรรณ รักษานาคประธานสภานักเรียนโรงเรียนดัดดรุณีหรือหัวหน้าทีมโครงการนี้นะคะ ค่ะดิฉันได้เป็นตัวแทนของสำนักงานเขตพื้นที่มัธยมศึกษาเขต 6 ค่ะในการเข้าร่วมอบรมเชิงปฏิบัติการประธานสภานักเรียนช่วยเหลือเพื่อนักเรียนนะคะที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะในการอบรมครั้งนี้นะคะเป็นการอบรมเกี่ยวกับปัญหายาเสพติดค่ะและสิทธิมนุษยชนค่ะทำให้ทราบว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิทธิมนุษยชนอยู่รอบตัวแล้วก็ใกล้พวกเรามากๆนะคะแล้วก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญของพื้นฐานที่จะนำไปสู่ยาเสพติดอีกด้วยค่ะ
การขยายผลเครือข่ายยาเสพติดและสิทธิมนุษยชน โดยหัวหน้าทีมของเราหรือนางสาวจินตวรรณ รักษานาถประธานสภานักเรียนโรงเรียนดัดดรุณีได้เป็นตัวแทนของสพมเขต 6 เข้าร่วมอบรมเชิงปฏิบัติการการดำเนินงานการป้องกันและแก้ไขนำมาขยายผลเครือข่ายยาเสพติดและสิทธิมนุษยชน สรุปผลการประเมินกิจกรรม เยาวชนคนรุ่นใหม่ใส่ใจและยืนเคียงข้างสิทธิมนุษยชน โดยมีรายการประเมินดังนี้ค่ะ 1. มีการเผยแพร่และประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับสิทธิมนุษยชน โดยมีค่าเฉลี่ยที่ 4.63 อยู่ในลำดับที่ 5 2. นักเรียนได้มีความรู้จากการประชาสัมพันธ์และเผยแพร่มากขึ้น โดยมีค่าเฉลี่ยที่ 4.67 อยู่ในลำดับที่ 4 ค่ะ 3. นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับสิทธิมนุษยชน โดยมีค่าเฉลี่ยที่ 4.74 อยู่ในลำดับที่ 2 ค่ะ 4. นักเรียนมีความตระหนักถึงความสำคัญของสิทธิมนุษยชนเพิ่มมากขึ้น โดยมีค่าเฉลี่ยที่ 4.74 มีลำดับที่ 1 ค่ะ 5. นักเรียนได้รับประโยชน์จากการเข้าร่วมกิจกรรมที่เกี่ยวกับสิทธิมนุษยชน โดยมีค่าเฉลี่ยที่ 4.72 อยู่ในลำดับที่ 3 ค่ะ
เฮ้ย นี่มัน2020แล้วนะเว้ย
เออ นั่นดิ เคยได้ยินแต่เขาเล่ามา ไม่คิดเลยว่าต้องมาเจอกับตัวเอง
นี่ก็ผ่านมา6 เดือนแล้วปะ
สรุปแล้วที่เราต้องกลัว คือไวรัสหรือมนุษย์ด้วยกันเองนะ
พันอะเนาะแต่ถ้าดีๆเดี๋ยวก็7-8 พันนะที่เคยเห็นนะ
ติดยังวะ
ติดอะไรวะ
เอ้า มึงไม่เห็นเหรอ ที่เขาแชร์กันอะ
เฮ้ย ไหนอะขอดูหน่อยดิ
มึงดูนางนั่นดิ
ทำไมวะ
จะมาแพร่เชื้อให้เราปะวะ แต่งตัวก็แบบ เชยๆอะมึง
กูว่ามันไม่ควรปะวะ
เออ
ไม่ขายเป็นคนจีนน่ะไม่รู้หรือไงว่าโรคมันเยอะตัวแพร่เชื้อหรือเปล่า
我不知道你说什么
ไม่ขายไงฟังไม่รู้เรื่องเดี๋ยวเขาซีน่ะ
คำถามสำคัญที่คุณต้องถามตัวเองก็คือ วันนี้คุณทำอะไรเพื่อคนอื่นแล้วหรือยัง ความมืดไม่อาจขับไล่ความมืด มีเพียงแสงสว่างเท่านั้นที่ทำได้ ความเกลียดชังไม่อาจขจัดความเกลียดชัง มีเพียงความรักเท่านั้นที่ทำได้ อิสระไม่ใช่การปลดโซ่ตรวนที่ล่ามเอาไว้ แต่คือการใช้ชีวิตอยู่อย่างเคารพและส่งเสริมเสรีภาพของผู้อื่น ไม่ว่าคุณจะเกิดมามีรูปร่างหน้าตา สีผิว เพศสภาพ ความชอบ ความเชื่อ ฐานะ หรือสถานะแบบไหน ทุกคนมีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เท่าเทียมกัน ไม่มีใครเหมือนกัน และเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงเขาได้ ดังนั้น สิ่งที่ดีที่สุด เราควรเคารพซึ่งกันและกัน
นวัตกรรมของพวกเรานะคะ คือสื่อโฆษณาหรือคลิปวิดีโอนั่นเองค่ะ โดยพวกเรานะคะได้แรงบันดาลใจมาจากการที่เราเห็นปัญหาในสถานการณ์การแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโคโรนาค่ะ ที่ไม่เพียงพบปัญหาเพียงแต่ในประเทศไทยนะคะ แต่สามารถพบปัญหาเหล่านี้ได้จากทั่วโลกนั่นเองค่ะ
และยิ่งทวีคูณเพิ่มขึ้น แต่ทุกคนกลับเพิกเฉยเพราะมองว่าเป็นเรื่องปกติจนเกิดเป็นความเคยชิน แต่ที่จริงแล้วพวกเขาเหล่านั้นกำลังถูกละเมิดสิทธิ์อยู่
พวกเราจึงอยากเป็นอีกกระบอกเสียงหนึ่งที่จะเรียกร้องสิทธิให้พวกเขาเหล่านี้ จากสื่อโฆษณา